สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมมิสเตอร์มัทธิวจากร้าน Mister Service ครับผม ก็วันนี้นะครับจะเป็นคิวของ iPhone 11 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเวลาคุยนะครับไปสายจะไม่ได้ยินแล้วก็การบันทึกวิดีโออย่างเงี้ยครับจะไม่สามารถที่บันทึกได้นะครับ อาการก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเรากดบันทึกปุ๊บรอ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 จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเขาไม่มีลูกคลื่นนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนในส่วนของตูดชาร์จให้ก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นตูดชาร์จนะครับ ทางร้านจะใช้เป็นตูดชาร์จแท้นะครับตอนนี้ก็ในส่วนของอาการปลายสายไม่ค่อยได้ยินนะครับ หลักๆก็คือจะโดนความชื้นนะครับผมทำให้ในส่วนของตัวไมค์มีปัญหา แล้วก็ในส่วนของตัวชาร์จนะครับก้นชาร์จนะครับก็มีปัญหาเหมือนกัน ถ้าเป็นที่แพชาร์จอย่างเงี้ยครับเราก็เปลี่ยนจบเลย ตามไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราแกะเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะน็อตทีละตัวเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตูดชาร์จใหม่มา test ก่อนนะครับผม ถ้าปกติเขาก็จะเป็นลูกคลื่นนะครับ โอเค ก็ขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะใส่ตัวแพชาร์จใหม่ก่อนนะ อันนี้ผมยังไม่ประกอบนะครับ ผมจะลองดูก่อนว่าถ้าสมมติว่าเราใส่แพชาร์จใหม่ไปปุ๊บเนี่ยครับเขาลุกขึ้นนะครับ เขาจะขึ้นปกติไหมรอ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 โอเค ก็อาการนี้นะครับ เราจะชัวร์ 100% ว่าถ้าเปลี่ยนตูดชาร์จแล้วก็หายเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตูดชาร์จกันเลยครับ ในการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับ เราก็จะแกะช่วงล่างนี้ออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้เราก็จะแกะในส่วนของแพชาร์จเส้นเดิมออกเลยนะครับ เราจะได้เอาตัวเส้นใหม่ใส่เข้าไปเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวเราใส่ในส่วนของแพใหม่ลงไปได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลย เพราะว่าได้ดึงสติกเกอร์ออกแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการใส่น็อตกลับเข้าไป โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราได้เปลี่ยนในส่วนของแพชาร์จเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าการใช้งานอย่างอื่นปกติทั้งหมดไหมนะครับ อันนี้จะ test ตั้งแต่การอัดเสียงก่อนเลยนะครับโลโลโลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 เสียงปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของลำโพงนะครับผมเพราะว่าแพทั้งเส้นนะครับ เขาจะมีตัวไม้ตัวแพที่เราต้องใส่ลำโพงนะครับ แล้วก็การชาร์จนะครับ อันนี้ลำโพงล่างปกตินะครับ แล้วก็การชาร์จนะครับโอเคมา อันนี้ผมจะกลับด้านนะครับ โอเคก็ชาร์จปกตินะครับ ก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนแพชาร์จ iPhone 11 นะครับผมท่านใดนะครับที่พบเจออาการชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ในส่วนของเวลาเราโทรคุยอย่างเงี้ยครับไม่สนทนาไปสายไม่ค่อยได้ยินเราอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับผมร้านเรานะครับก็จะตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 โซนเซ็นทรัลนะครับผมมาไม่ถูกยังไงสามารถโทรมาที่เบอร์ทางร้านได้เลยนะครับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเข้ามาที่ทางหน้าร้านก็สามารถส่งไปรษณีย์เคอรี่แฟลตเอ็กเพลสมาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์มัทธิวร้านมิสเตอร์สวิตต้องขอตัวลาไปเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ